ม Genshin Impact วันนี้ผมจะพามาทำ quest เอ่อเสริมที่ชื่อว่าก้าว อันยิ่งใหญ่ของนักเล่นแร่แปรธาตุ
I do worry about the well-being of my retinue during my impromptu absence.
โดย quest เนี้ยจะ สามารถรับได้ที่ตัวเมืองโดยที่มาคุยกับตัวของธรรมนัส ทีมธรรมนัส นะครับ เเราจะเริ่ม
The neighboring nation of Liyue has the most prosperous commercial port in all of Tibet.
quest กัน ตรงนี้นะครับ เรา ก็เริ่มคุยกันเลย เฮ้ยนักเดินทาง ช่วยรอแป๊บนึงสิทำไมเหรอ อืม พูดไปก็รู้สึกไม่ดี ฉันน่ะ มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอร้องให้นายช่วยน่ะ นายก็รู้ใช่ไหมว่าฉันน่ะศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุมาตลอด แต่ว่าทำไมไม่ถึงไหนสักทีล่ะ ถ้าเกิดขืนยังค้นคว้าอย่างนี้ต่อไปเนี่ยระดับความสามารถการเล่นแร่แปรธาตุของฉันเนี่ยคงไม่มีพัฒนาได้แน่นอน เพราะงั้นฉันจึงหาวิธีใหม่ที่ไม่เหมือนใครขึ้นมา เพื่อที่จะเริ่มต้นการค้นคว้าครั้งใหม่ นี่แปลอาวุธนี่แปลอาวุธโบราณแน่นอน แปลธาตุอาวุธโบราณอืมนั่นยังเกินความสามารถของฉันไปหน่อย แต่นายรู้ใช่ไหม สิ่งที่สำคัญที่สุดของเล่นแร่แปรธาตุคืออะไร คือธาตุยังไงล่ะ ในระหว่างขั้นตอนการเล่นแร่แปรธาตุทั่วไปน่ะ เพราะว่าเหตุผลต่างๆมากมายโดยส่วนใหญ่แล้ววัตถุดิบ ถูกนำมาใช้จึงเป็นวัตถุดิบบางอย่างที่มีธาตุผสม อยู่ แต่ไม่ใช่พลังธาตุบริสุทธิ์ การใช้ธาตุวัตถุดิบประเภทนี้น่ะจะทำให้เกิดสิ่งเจือปนประเภทต่างๆ ระหว่างการแปรธาตุ ซึ่งสิ่งเจือปนเหล่านั้นแหละเป็นตัวส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพ ของปฏิกิริยาของธาตุ ไม่เพียงแต่ต้องใช้วัตถุดิบทางธาตุที่ปริมาณเยอะมากๆ แต่ยังต้องเสียเวลาในการตรวจเช็คเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งเจือปนเหล่านั้นน่ะส่งผลกระทบต่อการเล่นแร่แปรธาตุ ซึ่งนำมาเอ่ออาจจะทำให้เกิดความล้มเหลวอีกด้วย แต่สำหรับคนที่ไม่มี vision แล้ว หากต้องการเล่นแร่แปรธาตุแล้วก็สิ่งเหล่านั้นอ่ะ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วปัญหาที่สำคัญที่สุดคือราคาขายวัตถุดิบธาตุเหล่านั้นมันแพงแบบสุดๆไปเลย เมื่อการเล่นแร่แปรธาตุครั้งหนึ่งจบลง ใบเสร็จราคาก็ยังน่าสนใจกว่าผลที่ได้รับออกมาเสียอีก เออ บางทีน่ะ เพราะอาจจะเป็นอย่างนี้แหละนักเล่นแร่แปรธาตุถึงได้พัฒนาไม่ถึงไหนสักที ฉันก็ ฉันก็ไม่มี vision เหมือนกันอะใช่ แต่ฉันน่ะได้ยินมาว่านายสามารถควบคุมพลังธาตุได้ใช่ไหม คืออย่างนี้นะ ฉันน่ะได้ทำการค้นคว้าสร้างเตาหลอมอันหนึ่งขึ้นมาเรียกว่า Element เอ่อ Crucible ซึ่งหลักการของมันก็คือ เอ่อ พูดง่ายๆนะ ก็คือเป็นอุปกรณ์หนึ่งสามารถเก็บธาตุบริสุทธิ์แล้วก็ทำให้มันเกิดปฏิกิริยาได้ ผลการแร่แปรธาตุนะใช้เตา Element Crucible เนี่ยนะ มัน ไม่แน่อาจจะทำให้การเล่นแร่แปรธาตุของฉันนะพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเลยก็ได้ ตอนนี้ทุกอย่างถูกเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว แต่ฉันน่ะขาดความสามารถในการควบคุมธาตุ ฉันน่ะจึงส่งธาตุบริสุทธิ์เหล่านี้ ถ้านายยังโอเคแล้วก็ยังไงมาหาฉันที่ Thousand Wind Temple นะ ฉันน่ะได้เตรียมคนพร้อมทุกอย่างทั้งหมดแล้วแหละ หวังว่าครั้งนี้การเล่นแร่แปรธาตุของฉันน่ะจะพัฒนาขึ้นมั่ง ไปครับ เราจะไปพบธรรมนัสที่ Thousand
The neighboring nation of Liyue has the most prosperous commercial port.
Wind Temple อยู่ นี่ตรงนี้ เราก็ teleport ไปเลย โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าตัววิหารละ เราไปกันเลย
Wouldn't gliding be faster? Let's play!
โอเคครับ อันนี้เราก็ได้มาถึงตรงหน้าวิหารเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าวิหารแห่งสายลม โอเค นายธรรมนัสคุยเลย มาแล้วเหรอ นี่คือ Element Crucible ของฉันยังไงล่ะ อย่ามัวเสียเวลาอยู่เลย เรามาเริ่มต้นงานทดสอบกันเถอะ มา การใช้งาน Elemental Crucible เราจะส่งตัวของ Elemental Quartz เข้าไปข้างใน Elemental Crucible แล้วก็จะพัฒนากระบวนการเล่นแร่แปรธาตุได้ เมื่อกำจัด monster ได้ตัวของ Element Quartz ก็จะหล่นลงมา เมื่อผู้ขนส่งหยิบ Elemental Quartz ก้อนใหม่ขึ้นมา ก้อนที่ถืออยู่ก่อนหน้าก็ถูกทิ้งลงไป ในขณะเดียวกัน Elemental Quartz ที่มีอยู่ในปัจจุบันก็จะเกิดปฏิกิริยากับธาตุอื่น แล้วก็สูญเสียพลังงาน แล้วก็หายไปเนื่องจากปฏิกิริยาธาตุจำนวนมากเกินไป หลังจากทำ Elemental Quartz จำนวนหนึ่งพลังงานธาตุจะถูกผู้ส่ง โดยทำให้ขนการขนส่งดังกล่าวประสิทธิภาพสูงขึ้น การส่ง Elemental Quartz เข้าไปในเตาหลอมธาตุเนี่ย มันทำให้ได้รับสมบัติลับขึ้นมา โอเค เข้าใจละ โอ้ย โอเค เอาตัว นี้ก่อนเลย
Oz, reveal thyself!
อืม อืม เข้าไป
By royal decree.
สี่ร้อย ตอนนี้ผม เอ่อ ผสมธาตุได้ประมาณ ถ้าเกิดเป็นตัวผู้ชายตีมันจะอยู่ประมาณห้าร้อยกว่า แต่ถ้าเกิดตัวของ เฟียสตีเนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่ร้อย กว่าๆ ต่างกันนิดหน่อย ต่อการระเบิดหนึ่งครั้งนะครับ โอเค ไหนลองคุยกับเตาหลอมหน่อย เริ่มต้นการท้าทายเลย อ่ะ เราเล่นหลายคนกันดีกว่า มันเป็นดันเจียนที่สามารถเล่นร่วมกับเพื่อนๆได้นะครับ ในการช่วยกันเก็บตัวธาตุเข้ามาที่เตาหลอม โดยเราจะใช้ หินพระจันทร์ทั้งหมด สี่สิบ อัน อ๋อ อันนี้เข้ามาส่วนหนึ่งละ โอเค เขาได้เล่นละ
Life is faster.
โอเค เหลือเวลาอีก สิบห้า นาที ในการเก็บธาตุ เราเอาตัวนี้แล้วกัน โอเค เราได้ละ หนึ่งอัน เอาไปส่ง เก็บมา แล้วก็ส่ง โอ้ เปิดเต็มเลย เดี๋ยวเราวิ่งเก็บก่อน โอเค เก็บ เราเก็บได้ทีละอันนะฮะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอันอีกอันหนึ่งมันจะตก อันนี้ผมอยู่กับเพื่อนประเทศจีนแน่นอนอย่างนี้ ดาบที่ผมใช้นะครับ มันจะเป็นดาบรี skill เวลาเราใช้ skill ไปเนี่ย มันมีโอกาสประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะรี skill ใหม่อีกรอบนึง ช่วยเพื่อนตีก่อน นี่ถึงแล้ว
Not
<laughs> เห็นไหมครับ มันขึ้นรี skill ตลอด ผมก็ใช้ได้ใหม่เรื่อยๆ มันจะรี skill ทุกๆสามสิบวินะครับ ไอตัวดาบที่ผมใช้เนี่ย เดี๋ยวผมลองเก็บธาตุเดียวกัน คุณถูกกระตุ้นด้วยธาตุน้ำ เพิ่มประสิทธิภาพการขนส่ง มีท่อสอดคล้องกัน โอเค อึ๊บ สายฟ้า ทำไมไม่เก็บมาล่ะ เออ โหลด ไฟ เรียบร้อย การเล่นแร่แปรธาตุเสร็จสิ้นครับ พลังงานเต็มเปี่ยม อ่ะ รับสมบัติ มา ยืนยัน อะไรของยังเนี่ย แต่ว่าหนังสือผมนี่น่าจะหายไปแล้วแหละ ไอเดี๋ยวผมดูก่อนนะ หกสิบชิ้นอยู่เลยอะ ยังไม่ได้ของเลยอะ สงสัยอันนี้ สงสัยอันนี้ผม ผมน่าจะเปิด คนเปิดน่าจะได้ ตะกี้ผมเปิดหรือเปล่า
Brace yourself. Yeah.
เก็บไปครับ ถ้าเกิดเก็บธาตุเดียวกัน ผมรู้สึกว่ามันจะเก็บสะสมได้นะ เดี๋ยวผมเก็บให้ดู นี่ เก็บสีขาวไป เก็บไป เห็นไหมฮะ มาครั้งเดียวได้หลายอัน เก็บธาตุน้ำ อ๋อ อันนี้ตัวไฟ ตัวไฟผมไม่ตีอยู่แล้ว ผมตีไม่ได้ ตัวไฟเต็มเลย จัดการกันเองแล้วกันนะฮะ วิ่งเก็บไฟก่อน โอ้ย มันทำปฏิกิริยากับ กับท่าที่ผมถือ
What a gliding disaster.
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เดี๋ยวผมลองไปช่วยตีหน่อย แต่คนอื่นนี่ damage จัดจ้านเลยนะ ใช้ได้เลย งกนะฮะ เก็บ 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 อ๋อ ได้สามกล่อง โอเค สามกล่องนี่คือเต็มที่ เรียบร้อย โอเค รับสมบัติยืนยัน อ๋อ โอเค ก็ผมออกมายังโลกของตัวเองนะฮะ กับโลกของตัวเอง คู่มือเล่นแร่แปรธาตุ ขอโทษนะ โอเค ห้าครั้ง มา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 ช่วยก็ได้มา อ๋อ ผมโดนเอาออกจากทีมไปแล้ว คือ เดี๋ยวเราก็ไปเปิดดูกัน ตัวของ รางวัลเล่นแร่แปรธาตุอันนี้นะครับ เราจะสามารถดูได้ เดี๋ยวก่อนนะ ผมหาก่อน อันนี้ Battle Point อยู่ไหนนะ หน้ากิจกรรม นี่ครับ แล้วก็ เราก็จะได้รับรางวัล ตามนี้นะครับผม ก็คือ เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าเนี่ยมันจะรีเซ็ตเมื่อไหร่นะครับ แต่น่าจะอัปเดต อัปเดตวันที่ สิบเอ็ด นี้น่าจะรีเซ็ต แต่ว่ายังไงซะเราก็ต้องสำเร็จให้ได้ ยี่สิบ ครั้งก่อน เพื่อให้ได้รับ หนึ่งร้อยหกสิบ ดาวอันนี้ โอเค ก็ยังไงก็อย่าลืม เข้ามาทำกันนะครับผม เป็น quest ง่ายๆ เป็นกิจกรรมตอนช่วงนี้ คำอธิบายกิจกรรม อ๋อ เหลืออีกสองวัน อีกสองวันจะหมดแล้ว งั้นเราต้องรีบทำนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาทำกันนะครับผม เพื่อจะได้ที่ตัวของ ของสุ่มเพชรฟรีๆไป โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ถ้าเกิดชอบใจยังไง เอ่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แค่กด Subscribe ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องผมแล้ว เพื่อที่จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมา พูดคุยกันนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ